เป็นวันที่หลายท่านอาจจะได้ไปลอยกระทง เป็นวันที่หลายท่านได้มีโอกาสได้ไปร่วมแสดงความจงรักภักดี ที่พระบรมราชวัง ต่อสมเด็จพระพันปีหลวง โดยเป็นที่รักของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคน เราอยากให้มีการสูญเสียแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปสำเร็จเป็นไปตามปัจจัยจริงๆ แต่อย่างโยมได้เนี่ยเสียคนที่เรารักเนี่ยคือโยมเฉลิมพล พอโยมมีสติ มีกำลังใจในการที่จะทำหน้าที่ของเราต่อไป ได้อะไรจากการร่วมศพประการแรกคือได้แสดงความเคารพนับถือผู้ตาย ณ ศาลา 11 แห่งนี้สังเกตจากคุณโยมส่วนใหญ่ก็อายุอาจจะน้อยกว่าคุณโยมเฉลิมพลเป็นส่วนมาก มีอายุเท่ากันหรือมากกว่านั้นเป็นส่วนน้อย แล้วประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาคุณโยมมีโอกาสมารดน้ำศพของคุณโยมเฉลิมพล การรดน้ำศพนั้นมีคติธรรมสอนใจอะไรเราบ้างประการแรก ในการรดน้ำศพเพื่อขอขมาโทษ เมื่อครั้งที่โยมเฉลิมพลยังมีชีวิตเราอาจจะเคยล่วงเกินท่านทางกาย ทางวาจา อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เพราะฉะนั้นบางทีบางครอบครัวอาจได้กล่าวคำขอขมาโทษต่อคุณพ่อ ซึ่งท่านใกล้จะจากไปแล้ว หรือคุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ซึ่งท่านใกล้จะจากไปแล้ว เราจะระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ จะตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตาม การกล่าวคำขอโทษไม่มีคำว่าเสีย โยมจะกราบที่ตัก จะกราบที่เท้า ไม่มีคำว่าเสียอะไรเลย ไม่ได้เสียยศเสียตำแหน่ง เสียความรู้สึก มีแต่คำว่า เราจะได้กราบท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะ ทุกคนแน่นอนผู้เป็นบุตรธิดาหลานเหลนโหลน เคยล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาด้วยกันทั้งนั้น ขออภัย เช่นอะไรบ้าง เช่น ฉี่รดบนตักของท่าน หรืออึรดบนตักของท่าน ท่านไม่ได้โกรธ รักลูกเหมือนเดิม รักหลานเหมือนเดิม แล้วก็รักเพิ่มมากขึ้น เป็นความรักที่ไม่ประมาณว่าแค่ 100 เป็นความรักที่เกินร้อย เป็นความรักแบบ unlimited ไม่มีขีดจำกัด จะผ่านไปกี่วันกี่ปี คุณพ่อก็ยังรักเราเหมือนเดิม และรักเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ท่านก็ไม่เคยจากเราไป แต่ว่าอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าอาจจะเร็วกว่านั้น หรือช้ากว่านั้น ตามที่คุณหมอบอกไว้ เป็นการตั้งสมมติฐาน อาจจะบอกว่าคุณครับคุณครับ อาจจะประมาณวันนี้นะครับ อาจจะพรุ่งนี้นะครับ บางทีก็เร็วกว่าที่คิด เราก็อยากให้ท่านอยู่นานที่สุดเท่าที่ จะเป็นไปได้ พาไปยังโรงพยาบาลที่ มีการรักษาที่ดีคุณหมอที่เก่งด้วยประสบการณ์ อยากจะนำเข้าจากต่างประเทศจากราคากี่พันกี่หมื่นก็ยินดีในการที่จะจ่าย ขอชีวิตของคุณพ่อของคุณปู่ของคุณตาเอาไว้ ในที่สุดทุกอย่างก็เกิดใจจากปัจจัยจริงๆประโยชน์รดน้ำศพก็จะสังเกตกันว่าน้ำที่เราลดหรือราดลงไปนั้น ก็อยู่ที่บริเวณมือแต่เพียงน้อย ไหลไปสู่ภาชนะที่รองรับเป็นส่วนนั้นก็ บอกอะไรเราบอกว่าทุกคนที่เกิดมาจะอะไรติดตัวไปโลกหน้านั้นไม่มี ที่หาไว้จะเป็น สินทรัพย์ ใช้ศัพท์คำว่า asset สินทรัพย์หมุนเวียน current asset สินทรัพย์ถาวร fixed asset ตามศัพท์บัญชี เราใช้เพราะเรามีชีวิตอยู่ ถ้าคุณโยมแต่ละคนเกิดในสารเป็นเทวดา เทวดาเรียกว่าเป็นโอปปาติกะกำเนิด ความหมายคือเกิดผุดขึ้นโตทันทีคล้ายกับว่าตกมาจากที่สูง ตรงนี้ก็ยอมรับว่าผู้กำกับหนังก็ทำออกมาได้ดีชัดเจนซีนตรงนี้ดี เกิดปุ๊บโตเลยนะโยมของเราเป็นคัพภสยกะกำเนิด เกิดในครรภ์ของคุณแม่ อาหารเราได้จากคุณแม่ทาง umbilical cord สายสะดือ อยู่นานนับประมาณร่วม9 เดือน คลอดมาแล้วก็บำรุงเลี้ยงเราทุกอย่างเลย ข้าวปลาอาหารอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่าง accessory เยอะแยะมากมาย ยุงก็ไม่ไต่ไรก็ไม่ตอมแผลเป็นก็ไม่เกิดมีขึ้น จนเกิดเป็นเราตลาดที่มีความ สมบูรณ์ทุกอย่างเลย บางทีท่านส่งเรียนจนจบปริญญาตรีได้เกียรติยศอันดับหนึ่งของคุณพ่อยิ้ม โอ้ลูกพ่อเก่งมากเลย ลูกแม่เก่งมากมีความภาคภูมิใจจบด็อกเตอร์ ทำงานในตำแหน่งที่งานที่มั่นคงมีชื่อเสียงในทางสังคม คุณพ่อภูมิใจ ดีใจ แล้วได้กล่าวคำขอขมาโทษช่วยเรากำลังรดน้ำศพคุณโยม แล้วมีคำกรสอนอย่างที่ว่า เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามาตัวเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าพอไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา แล้วเราจะตามเราไปก็มีแต่ บุญกับบาป เดี๋ยวได้ยิ่งจะได้ฟังพระท่านสวดอภิธรรม7คัมภีร์ ท่านจะสวดเริ่มต้นเลยกุศลธรรมา อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา บางคนอยากให้ท่านแปล ถ้าแปลก็แปลว่าธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศล นี่เป็นการแปลแบบทับศัพท์แต่ถ้าแปลออกตาม คำอธิบายว่าสภาวธรรมที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะ เป็นเพียงแต่สภาวะมิสัตตนิชีวสภาวะ ซึ่งให้ผลไม่เป็นโทษ มีแต่ความสุของค์ธรรมในจิตเจตสิกรูปนิพพานก็คือกุศลจิต21เจตสิก38นี้เป็นการพูดตามความหมายของพระบาลี ให้แปลก็อาจจะแปลประมาณนี้ แต่การสวดเป็นภาษานี้เป็นการสวดที่รักษา พุทธพจน์ที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ นี้จึงเป็นความหมายของข้อแรกได้อะไรจากการร่วมงานศพ ประการที่สองได้เห็นใจเจ้าภาพ พอเราเห็นใจกันสามยามคือหนึ่งยามจน สองยามเจ็บและสามยามจาก ยามจากเป็นยามสุดท้ายของชีวิต ยามเจ็บเป็นยามที่ต้องการกำลังใจ โยมทราบข่าวเขาไปเยี่ยมคุณลุงเฉลิมพลที่โรงพยาบาล ไม่สะดวกไปเยี่ยมอาจจะโทรศัพท์ไปพูดคุยถ้าไม่สะดวกในการรับสายอาจจะคุยกับบุตรหรือธิดา และมีคำอวยพรว่าขอให้หายเร็วๆนะครับ หายเร็วๆนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขอชวนไปทำบุญ ขอชวนไปเที่ยวหรือจะมาร่วมทำบุญในการวันคล้ายวันเกิดอีก ก็เป็นการกำลังใจกับคุณโยมเฉลิมพลเป็นอย่างดี ยามจากวันกับวันนี้คุณโยมเฉลิมพลอาจจะเกิดเป็นดาราผู้หญิงข้างๆอยู่ทุกท่านก็เป็นไปได้ มากล่าวขอบคุณเพราะว่าบางท่านเดินทางมาจากที่ไกล อาหารยังไม่ได้ทานบางท่านถึงประมาณ6 นาฬิกาหลังก็เริ่มศพแล้ว ก็ขอเชิญอาหารที่ โรงทาน คืนที่สองในคืนที่ห้าถ้าโยมมาถึงก่อน 10:30 หรือ 18 นาฬิกา ก็เชิญอาหารที่โรงทานก่อน โรงทานอยู่ตรงไหนจากศาลาสิ่งนี้ไปโยมเดิน ตรงไปทางลานโค้งออกจากศาลาปุ๊บเลี้ยวซ้าย เป็นลานโค้งเป็นลานหินกลมๆตอนนี้กำลัง ปรับปรุงอยู่ กำลังจะปูตัวนอนใหม่โยมก็เดินตามลานโค้งไปตรงไปทางด้านหน้า เห็นมีป้ายว่าโปรดทานก็เชิญอาหารที่โปรดทานเลย ทานอาหารเสร็จอาจจะประมาณ 17 นาฬิกาหรือ 16 นาฬิกา 45 นาที ถ้าโยมบอกมีความประสงค์อยากจะทำวัดสวดมนต์เย็นกับพระสงฆ์ด้วย เราเชิญที่พระอุโบสถ พระอุโบสถจะเปิดเวลา 6 นาฬิกา 45 นาทีถึง 7 นาฬิกา 20 นาที ก็เป็นสวดมนต์เย็นกับพระสงฆ์ได้ไปเก็บภาพถ่ายรูปได้ หรือ ก่อน 6 นาฬิกา 30 นาทีขึ้นไปที่ชั้น 5 พอโยมทานอาหารจากโรงทานเดินตรงมาทางอาคารสูง 5 ชั้น กดลิฟต์ไปชั้นที่ 5 ก่อน ขึ้นลิฟต์ตรงกลางอาคารเลย พอลิฟต์เปิดปุ๊บ ตรงเข้าไปข้างหน้าก็คือพุทธมหาเจดีย์ สถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เข้าไปกราบ ตั้งนะโมสามจบกล่าวคำบูชา อาจจะนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ตามแต่ และถ้าออกมาแล้วจากห้องพระบรมสารีริกธาตุเลี้ยวขวา เป็นหอพระไตรปิฎกนานาชาติ อยากอ่านภาษาอังกฤษมีให้โยมอ่าน อ่านภาษาพม่าก็มีให้โยมอ่าน ภาษาจีนก็มี ภาษาทิเบตก็มี ภาษาญี่ปุ่นก็มี มีหลายภาษา พอโยมไปที่หอพระไตรปิฎกนานาชาติแล้ว ออกมาจากหอพระไตรปิฎกนานาชาติ เลี้ยวซ้ายสุดเลย เป็นห้องดิจิตอลอัฐิ มีรูปปางปรินิพพานประทับอยู่ มีเสียงสวดมนต์เป็นนอนสต็อปตลอดเวลาที่ทำการ พอโยมอุบาสกจะมีให้เขียนชื่อของผู้วายชนม์แล้วก็ไปใส่ จะมีช่องใส่ มีเสียงพระท่านสวดมาติกาตลอดเลย กุศลาธัมมา อกุศลาธัมมา อัพยากตาธัมมา เป็นต้น จากนั้นลงมาชั้น 3 เป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งธรรม ที่บอกอยู่เป็นห้องแอร์หมดทุกห้องเลย ชมบอร์ดของหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ หลวงพ่อพุทธทาส มีเป็นจุด viewpoint ให้ถ่ายรูปด้วย อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ช่วงนี้จะมีพระนวากาศบวชเมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมาจำนวน 25 รูป พระชลประทานมีบวช